สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ คลิปนี้นอมจะพาเพื่อนๆชมนะคะ ดอกคุณนายตื่นสายชนิดใบด่างนะคะ สีชมพูบานเย็นนะคะเพื่อนๆกำลังออกดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ ตัวอย่างการปลูกในกระถางหกนิ้วนะคะเพื่อนๆเขาก็จะฟูๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะใครที่สนใจคุณนายใบด่างนะคะนำไปปลูกแล้วก็ตั้งโชว์เอาไว้แบบนี้นะคะ สวยทั้งใบสวยทั้งดอกนะคะเพื่อนๆนี่ ถ้าใครสนใจนะคะก็โทรกันเข้ามาหรือว่าแอดไลน์น้องก็ได้นะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าค่ะ สองหนึ่งเก้า เจ็ดสามสองแปดนะคะ นี่นำไปปลูกแบบนี้นะคะ โชว์ได้ทั้งใบทั้งดอกนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ไม้ด่างนะคะกำลังมาแรงเลยใครที่สนใจนะคะ คุณนายตื่นสายชนิดใบด่างนะคะ ก็ทักทายกันด่วนๆเลยนะคะน้องมีแบ่งปันให้เพื่อนๆนำไปปลูกกันแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดูแลง่ายเหมือนคุณนายตื่นสายทั่วไปนะคะเพื่อนๆปลูกใส่กระถางน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ กระถางหกนิ้วสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักทายน้องเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ